สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้มีคอลัมน์ดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับเป็นคอลัมน์ที่ชื่อว่านายซื่อตรงรักเมืองไทยตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับประจำวันพฤหัสบดีที่15ธันวาคมปีพุทธศักราช2565นะครับ หัวข้อที่ให้ไว้คือวัดไพ่ในมือ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ภายใต้กฎกติกาซึ่งมีความชัดเจนที่ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เหตุการณ์ต่างๆที่ปูทางมาทุกฝ่ายก็คาดการณ์กันได้ว่าอีกไม่นานแล้วครับ อีกไม่นานก็จะถึงเวลาที่ จะต้องเลือกตั้งกันทั้งกฎหมายลูกไม่ว่าจะว่าในเรื่องของสสและพรรคการเมืองที่ผ่านไปแล้วเนี่ยก็น่าจะจบขั้นตอนทุกอย่าง ภายในสัปดาห์นี้ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาหลังจากนี้จึงเป็นช่วงเวลาแห่งการช่วงชิงความได้เปรียบก่อนวัน ประกาศเลือกตั้งหรือวันยุบสภาซึ่งน่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้แหละครับ ก็แน่นอนแล้วครับว่ามันจะมีผลต่อการตัดสินใจรอบสุดท้ายของบรรดาสสที่มีแต้มทั้งหลายว่าจะย้ายไปอยู่บ้านไหนดี กระแสความนิยมของประชาชนกับพรรคการเมือง หรือว่าหัวหน้าพรรคการเมือง หรือว่าผู้ลงสมัครจะเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมือง ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยหลักที่สสมักจะใช้ในการประเมินประสิทธิภาพของพรรคการเมืองที่จะไปสังกัดหรือว่าอยากจะย้ายไปอยู่ด้วยว่าปลายสมัยแบบนี้เนี่ยพรรคไหนจะสามารถนำพาตนเองไปสู่เป้าหมายในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้หรือไม่ ซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าหากประเมินแล้วเนี่ยพรรคการเมืองต้นสังกัดเดิมยังมีโอกาสที่จะนำพาไปสู่เส้นชัยได้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าดูแล้วพรรคการเมืองต้นสังกัดเดิมเนี่ยไม่สามารถที่จะนำพาตนเองให้ก้าวไปสู่ปลายทางอย่างที่วาดเอาไว้ได้เนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งการที่พรรคการเมืองต้นสังกัดเอง ก็ต้องประเมินเหมือนกันนะครับว่าระหว่างผู้สมัครเดิมกับผู้สมัครรายอื่นใครจะมีโอกาสเข้าวินมากกว่ากันเนี่ยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย อาจจะมีปัจจัยอื่นที่ไม่ใช่แค่ความนิยมของพรรคก็ได้ซึ่งถ้าหากว่าจะกล่าวถึง หนึ่งในพรรคการเมืองเจ้าเสน่ห์ก็แน่นอนแล้วครับว่าชื่อของพรรคภูมิใจไทยต้องขึ้นมาเป็นลำดับแรกๆอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ ทั้งแนวทางบนเวทีทางการเมืองของพรรคที่มีความชัดเจนแล้วก็เป็นขาขึ้น อีกทั้งยังมีคะแนนความนิยมของประชาชนก็เริ่มปันใจให้กับพรรคภูมิใจไทยจากนโยบายกัญชาซึ่งเป็นหนึ่งในอาวุธเด็ดของพรรครวมไปถึงถือเป็นบ้านที่น่าจะให้ความเชื่อมั่นกับบรรดาสสว่ามีโอกาสสูงที่จะได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ไม่ว่าผลจะออกมายังไงก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกหรอกครับที่ ไม่ว่าจะเกิดรายชื่อสสย้ายพรรคจากสังกัดพรรคใดก็ตามชื่อของภูมิใจไทยเนี่ยมักจะถูกจับไปโยงอยู่ด้วยเสมอๆนั่นแหละครับ ก็ดังที่ได้รายงานไปเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ว่ามีสสจำนวนหนึ่งมีข่าวทั้งจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็จากพรรคพลังประชารัฐจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็พรรครวมพลังทั้งหลายเนี่ยนะครับเตรียมที่จะย้าย สังกัดไปเข้าร่วมกับพรรคภูมิใจไทย ซึ่งแม้ว่าจะเป็นการเสริมแกร่งให้กับพรรคภูมิใจไทยในระดับหนึ่ง เพียงแต่ว่าในตอนนี้คงต้องบอกว่าความจริงเนี่ยคงไม่ได้มีเพียงแค่ในหน้าสื่อที่ปรากฏเพียงเท่านั้นซึ่งความจริงแล้วนายอนุทิน ก็เคยให้สัมภาษณ์และก็แย้มกับสื่อมวลชนว่ายังมีมากกว่าที่เป็นข่าว เมื่อไม่กี่วันมานี้เนี่ยก็มีกระแสข่าวหนาหูเหมือนกันนะครับว่าอาจจะมีสสจำนวน 40 รายจากพรรคการเมือง 9 พรรคทั้งพรรคน้อยพรรคใหญ่กำลังอยู่ในช่วงเก็บของจากบ้านเก่า เพื่อที่จะเข้าไปเป็นหนึ่งในสมาชิกบ้านภูมิใจไทยโดยอาจจะเป็น วันสองวันนี้หรือไม่ แน่นอนแล้วครับว่าถ้าหากว่าการย้ายสังกัดเข้าเกิดขึ้นจริงตามที่เป็นข่าวเนี่ยฝั่งของพรรคภูมิใจไทยก็คงเรียกได้ว่าได้กำลังเสริมที่สำคัญและเป็นกำลังเสริมหลากหลายที่มาจึงน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการเลือกตั้งครั้งหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอยู่บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ว่าในทางกลับกันครับ สำหรับพรรคการเมืองซึ่งเป็นต้นสังกัดเดิม นี่อาจจะเป็นหนึ่งในความเสียหายที่สำคัญที่นอกจากจะนำไปสู่ผลการเลือกตั้งที่ไม่ให้เป็นไปตามดังที่คาดหวังตามยอด ที่หายไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะส่งผลต่อการไหลเพิ่มเติมตามกันไปหลังจากนี้อีกด้วย ทีนี้มาลองกางรายชื่อพรรคการเมืองต้นสังกัดของว่าที่ผู้สมัครสมาชิกพรรคภูมิใจไทยตามที่เป็นกระแสดูแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามีรายชื่อจากพรรคพลังประชารัฐที่ตกเป็นข่าวการย้ายสังกัด 14 คนด้วยกัน มีพรรคเพื่อไทย 10 คน มีพรรคก้าวไกลอีก 5 คน พรรคเศรษฐกิจไทย 3 คน และก็พรรคประชาธิปัตย์รวมถึงพรรคอื่นๆอีก 10 กว่าคน ก็แน่นอนแล้วครับ ว่าอาจจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อพรรคต้นสังกัดเดิมของสสที่กำลังเก็บกระเป๋าอยู่พอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำหรับพรรคพลังประชารัฐและก็พรรคเพื่อไทยซึ่งมีสส จะโบกมือลาจากพรรคในจำนวนที่ไม่น้อยนะครับหลังจากนี้เนี่ยจึงอาจจะได้พรรคพลังประชารัฐและพรรคเพื่อไทย อาจจะเห็นออกมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างทั้งต่อคนเดิมหรือว่าคนใหม่เพื่อรักษาภาพและก็หยุดยั้งเลือด หยุดไหลไปตามๆกัน แต่เอาเข้าจริงเนี่ยนะครับบรรดารายชื่อตามที่เป็นข่าวตอนนี้ก็ตรงกับข่าวที่มีมาก่อนหน้านี้นะครับแต่เหตุใดนะครับจึงต้องมีการลาออกจากต้นสังกัดเดิมพร้อมๆกันในตอนนี้ ซึ่ง ในมุมของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็คงไม่อาจจะปล่อยให้ระยะเวลามันล่วงเลยโดยใช่เหตุนะครับและน่าจะมีกระบวนการบางอย่าง เพื่อยืนยันการสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ ด้วยคะแนนนิยมที่กำลังเข้าสู่ช่วงตั้งคำถามจึงยากต่อการที่จะทำให้พรรคพลังประชารัฐ จะเป็นหนึ่งในพรรคการเมืองทางเลือกลำดับแรกของผู้ที่ต้องการหาสังกัดพรรคใหม่ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องรักษาฐานเดิมเอาไว้ให้ได้มากที่สุดการที่พรรคพลังประชารัฐมีหนึ่งในกุนซือวงการเมืองคนสำคัญอย่างพลเอกประวิตรนั่งแท่นกุมบังเหียนอยู่เนี่ยก็ถือว่าไม่น่าผิดหวังนะครับ เพราะว่านอกจากสัปดาห์ที่แล้วจะสามารถเปิดตัวนายมิ่งขวัญซึ่งถือเป็นแม่เหล็กสำคัญทางการเมืองเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคได้แล้วเนี่ย ล่าสุดครับยังพบข่าวสสคนสำคัญของพรรคการเมืองต่างๆก็เตรียมที่จะเข้ามาร่วมงานด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ รองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยนายอันวาสาและสสปัตตานีจากพรรคประชาธิปัตย์ ก็ขอเลื่อนการเปิดตัวเนื่องจากมีอาการป่วย นอกจากนี้ครับยังมีขุนพลภาคใต้เนี่ยถูกจับไปโยงอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ ก็ต้องยอมรับกันแล้วครับว่านายมิ่งขวัญเองก็เป็นหนึ่งในนักการเมืองที่มีฐานเสียงรองรับอยู่พอสมควรนะครับซึ่งการย้ายสังกัดเข้าสู่บ้านพลังประชารัฐของนายมิ่งขวัญเนี่ยอาจจะช่วยดึงคะแนนเสียงส่วนตัวของมิ่งขวัญให้กลายเป็นคะแนนเสียงของพรรคพลังประชารัฐได้ไม่ยากนัก แต่ถ้าเกิดว่ากันแบบตรงไปตรงมา ว่ากันตามตรงการเข้ามาของนายมิ่งขวัญเนี่ยแม้จะทำให้พลังประชารัฐดูดี ดูมีทิศทางมีแนวโน้มที่ดีขึ้นก็จริง แต่อีกมุมหนึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าพรรคพลังประชารัฐจะประสบผลด้านดีเสมอไปนะครับ จากวลีที่นายมิ่งขวัญได้กล่าวเอาไว้ ที่บอกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐ ไอ้ตรงนี้แหละครับ จึงเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ทำให้ย้ายมาสวมเสื้อพรรคพลังประชารัฐประโยคแบบนี้น่าสนใจนะครับ น่าสนใจเพราะว่าด้วยลักษณะการพูดของนายมิ่งขวัญอย่างนี้เนี่ย ทำให้บรรดาผู้ฟังรู้สึกว่านายมิ่งขวัญเนี่ยไม่ได้ประทับใจที่จะร่วมงานกับพลเอกประยุทธ์และอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีกับผู้ที่นิยมชมชอบพลเอกประยุทธ์อยู่บ้างล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในพรรคพลังประชารัฐเองรวมไปถึงประชาชนด้วยก็เป็นไปได้หรือไม่ อย่างในกรณีของพื้นที่ภาคใต้ที่คะแนนนิยมส่วนตัวของพลเอกประยุทธ์อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ซึ่งก็น่าสนใจว่าการที่นายมิ่งขวัญพูดออกมาแบบนี้เนี่ย มันจะส่งผลกับคะแนนของพรรคพลังประชารัฐในพื้นที่ภาคใต้มากน้อยขนาดไหน อีกทั้งการเข้ามายังพรรคพลังประชารัฐของนายมิ่งขวัญพร้อมด้วยการประกาศกล้าวว่าพร้อม ที่จะชิงตำแหน่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแบบข้ามขั้นเนี่ยก็น่าจะทำให้บรรดาสมาชิกพรรคพลังประชารัฐและฐานคะแนนเสียง ต่างก็ตกใจกันไม่น้อยแหละครับเพราะว่านอกจากเรื่องของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้ว เรื่องนี้จริงๆต้องเข้าสู่ที่ประชุมของพรรคก่อนนะครับ และประเด็นความนิยมของประชาชนที่มีกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนการตัดสินใจหรือไม่ล่ะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีการตั้งสมมติฐานกันอยู่หลายประเด็นนะครับถึงกรณีที่พลเอกประวิตรให้สัมภาษณ์ต่อหน้าสื่อ ในประเด็นของพลเอกประยุทธ์ที่ดูจะมีโอกาสไม่น้อยที่จะไปเป็นหนึ่งเดียวกับพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่ง ยังมีอีกหนึ่งสมมุติฐาน ที่ก็น่าจะมีโอกาสไม่น้อยก็คือการที่พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรอาจจะมีการแยกกันเดิน แต่สุดท้ายจุดหมายปลายทางของทั้งสองคนก็น่าจะมาบรรจบกันนั่นแหละครับแต่นับตั้งแต่ตอนนั้น ถึงตอนนี้หลายปัจจัยเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามครับพลเอกประยุทธ์ ในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ยังถือว่ามีไม้เด็ดอยู่นะครับทั้งอำนาจในการคุมเกม และก็อำนาจ ในการปิดเกมและในมุมของผู้คุมเกมก็คง ไม่เลือกหรอกครับที่จะปิดเกมในสถานการณ์ที่ตนเองเนี่ยยังได้ประโยชน์อยู่ อีกทั้งเส้นทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ก็น่าจะชัดเจนขึ้นหลังปีใหม่นะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเกี่ยวข้องกับพรรครวมไทยสร้างชาติหรือไม่ แต่ถ้าหากว่าพรรครวมไทยสร้างชาติได้ความชัดเจนถึงเรื่องของกระบวนครับในช่วงต้นปี ก็อาจจะส่งผลให้เส้นทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์และพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยกลับเข้าสู่ทิศทางที่ชัดเจน แบบภูมิใจไทยหรือไม่ล่ะครับ เอาละครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับภายใต้กรอบเวลาที่เหมือนกับเป็นการถูกขีดเอาไว้แล้วทำให้ทุกฝ่ายล้วนแล้วแต่มองการไกล ไปถึงการเลือกตั้งในครั้งหน้ายิ่งเมื่อเป็นช่วงปลายสมัยและปลายศักราชเช่นนี้เนี่ยสสบางท่านและพรรคการเมืองบางพรรคก็ดูเหมือนจะมุ่งเน้นไปที่การเลือกตั้งครั้งหน้าเป็นพิเศษนะครับอีกทั้ง action ที่เกิดขึ้นในสภาก็ย่อมไม่ส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงกฎและกติกาการเลือกตั้งซึ่งจบไปแล้ว จึงไม่แปลกหรอกครับที่การประชุมสภาตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะไร้ความหมายไปซะอย่างนั้นแหละ อย่างในการประชุมสภาที่เพิ่งจะล่มไปแบบไม่เป็นท่าเมื่อวันที่7ธันวาคมเนี่ยนะครับ มีการพิจารณาพระราชบัญญัติการเข้าชื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือว่าผู้บริหารท้องถิ่น ถึงแม้ว่าในการประชุมครั้งนี้ปรากฏว่าผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมการประชุมส่วนใหญ่จะเป็นฝ่ายค้าน ซึ่งก็อาจจะเป็นไปตามคำกล่าวของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่ จากพรรคเพื่อไทยที่ประกาศว่าฝ่ายค้านจะไม่เข้าร่วมแสดงตนและจะไม่ลงมติใดๆทั้งสิ้น เพราะมองว่าการลงมติในมาตราดังกล่าวเนี่ยไม่ชอบด้วยข้อบังคับ แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น แต่ก็พบว่ามีสสจากพรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่แสดงตนตั้ง53รายนะครับ ซึ่งพรรคพลังประชารัฐก็เป็นพรรคจากรั้วรัฐบาลที่ไม่เข้าร่วมประชุมในจำนวนที่เยอะที่สุดถึง17รายด้วยกัน นี่แหละครับ พอได้เห็นองค์ประชุมสภาเป็นอย่างนี้ก็อดคิดไม่ได้นะครับว่าการประชุมสภาครั้งที่เหลืออยู่เนี่ยจะเป็นอย่างไร แล้วก็จะมีกฎหมายผ่านสภาได้อีกสักกี่ฉบับกันล่ะครับ สถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยที่ดูจะกดดันผิดกับพรรคการเมืองขั้วรัฐบาลที่แม้จะมีการหลั่งไหลออกของสสในจำนวนที่ไม่น้อย แต่ก็ดูแล้วเนี่ยจะไม่ได้กระทบกับเสถียรภาพของรัฐบาลสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าต่อให้มีการโหวตไม่ไว้วางใจ แต่ในสมัยสภาที่เหลือเนี่ยจะเป็นเพียงแค่การอภิปรายแบบไม่ลงมตินะครับซึ่งเท่ากับว่า จะไม่มีใครสามารถล้มรัฐบาลได้มีหนำซ้ำแม้แต่กระทั่งจะเปิดสภาเพื่อจะอภิปรายหรือกระทู้อะไรในสภาเพื่อโจมตีรัฐบาลยังยากเลยนะครับ เพราะถ้าหากว่าเพียงแค่มีคนเสนอให้นับองค์ประชุมเนี่ยทุกอย่างก็จบแล้ว นี่แหละครับสถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่สสเนี่ยทยอยกันลาออกเพราะว่าเมื่อปี 2543 ในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคของรัฐบาลชวน2สสพรรคความหวังใหม่ ทยอยกันลาออกจากสภาแต่ก็ไม่ได้กระทบกับเสถียรภาพของรัฐบาลนะครับรัฐบาลยังอยู่ต่อไปได้อีกเกือบปีนะครับจนเกือบหมดวาระอีกไม่กี่วันถึงได้ตัดสินใจยุบสภาในที่สุด ก็เลยกลายเป็นว่ายิ่งนานวันเข้าเนี่ยยิ่งดูเหมือนการเลื่อนเวลาอภิปรายแบบไม่ลงมติไปเป็นเดือนมกราคม น่าจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับตราบใดที่สสในสภา ยังมีมากกว่า250คนเกมนี้รัฐบาลก็ยิ่งเป็นต่อนะครับ เอาละครับ บทสรุปวันนี้ครับในช่วงชีวิตหนึ่ง อย่างไรก็มีเรื่องเบิกบานแจ่มใสได้อยู่หลากหลาย ผู้ใดแม้จะพบผ่านเรื่องโชคร้ายเผชิญกับความทุกข์ยากลำเค็ญอยู่บ้าง ก็มีคุณค่าให้อดกลั้นทนทานอยู่ ขอเพียงสามารถอดกลั้นทนทานก็ต้องได้รับคุณค่าตอบสนองแน่นอน